สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ เมื่อลั่นวาจาสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าไปแล้วหากแต่ถังซวนยังอยู่ดีไม่ถูกอัศนีฟ้าฟาดผ่าพิฆาตย่อมบ่งบอกให้ทุกคนรู้ชัดเจน ทุกถ้อยคำวาจาก่อนหน้าที่พูดออกมาไม่มีโป้ปดแม้ครึ่งคำทันใดนั้นไม่เพียงใจของเหล่าคนของลัทธิบูชาไฟจะสถานสั่นไหวกระทั่งต้วนหลิงเทียนและคนข้างกายอื่นๆยังอดไม่ได้ที่จะใจสั่นขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง อาศัยการลงมือส่งส่งฉีกเปิดความว่างยาวนับพันมี ตัวตนที่มีพลังสามารถถึงขั้นนั้นย่อมไม่ต่างอะไรจากเทพเจ้าในสายตาพวกเขาเลย ชายผู้นั้นที่แท้มันเป็นใคร ต้วนหลิงเทียนมองจ้องถังซวนตาเขม็งกล่าวถามออกมาเสียงหนัก ข้าเองก็มิรู้แน่ชัดว่าชายผู้นั้นที่แท้เป็นผู้ใด ถังซวนส่ายหัวไปมาด้วยรอยยิ้มเหกแต่ที่ข้ามั่นใจก็คือมันมิใช่คนในระนาบโลกียะของพวกเราแน่นอนและน่าจะมาจากระนาบเทวโลกอันยิ่งใหญ่ทั้งหลาย อีกทั้งมันยังเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเวทพลังท่าร่างให้ข้า ถังซวนกล่าวต่อ โอ้ ทันทีที่ถังซวนกะกล่าวถึงเรื่องนี้ออกมาก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่จะบังเกิดความโกลาหลขึ้นในหมู่ศิษย์รอบๆ เวทพลังท่าร่างของท่านเจ้าลัทธิที่แท้กลับได้รับถ่ายทอดมาจากชายผู้สามารถฉีกเปิดความว่างนับพันหมี่ได้ในการสะบัดมือตัวตนที่สมควรมาจากระนาบเทวโลก ไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจไม่น่าแปลกใจเลยว่าไฉนยามที่ท่านเจ้าลัทธิมีพลังฝึกปรือขอบเขตเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนหากแต่กลับทำให้เหล่าเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนทั้งหลายอับจนหนทางในการจัดการที่แท้เวทพลังเสริมท่าร่างของท่านกลับมาจากแดนสวรรค์ แบบนี้ก็อธิบายได้ง่ายนักเวทพลังเสริมท่าร่างของท่านเจ้าลัทธิมาจากระนาบเทวโลกนี้เอง ย่อมเป็นธรรมดาที่มันจะมีพลังอำนาจสูงล้ำถึงขั้นบทขยี้เวทพลังใดๆในระนาบโลกียะ ข้าหลงคิดว่าเวทพลังเลิศล้ำนั่นเป็นมรดกตกทอดของลัทธิบูชาไฟเราเสียอีก แต่ดูเหมือนข้าจะหวังมากเกินไป เหล่าศิษย์ทั้งอาวุโสของลัทธิบูชาไฟโดยรอบสนทนากันเสียงดังระงมบอกให้รู้ว่าตอนนี้พวกมันเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างแล้ว สำหรับเวทพลังเสริมท่าร่างของถังซวนพวกมันได้ยินคำร่ำลือมานานยังโด่งดังประหนึ่งฟ้าร้องในหูเพราะเวทพลังเสริมท่าร่างของถังซวนได้รับการยอมรับว่าเอกอุในแดนดินถิ่นเทพยุทธเซียนเต๋า ตอนนี้พวกมันก็ได้รู้ความจริงเสียที ที่แท้เวทพลังเสริมท่าร่างที่เจ้าลัทธิของพวกมันเชี่ยวชาญกลับมีต้นกำเนิดมาจากแดนสวรรค์ระนาบเทวโลกในตำนานที่พวกมันฝันใฝ่อยากจะไปให้ถึง ชายผู้นั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับภรรยาข้า ต้วนหลิงเทียนมองถังซวนถังกล่าวจี้ถามออกมาเสียงเข้มเขาเชื่อว่าถังซวนคงไม่พูดถึงคนผู้นี้ขึ้นมาหากไม่มีเหตุผล มิผิด ถังซวนพยักหน้ารับค่อยพูดต่อชายที่ทรงพลังดุจทวยเทพผู้นั้นได้กล่าวออกมาว่าธิดาเทพที่กำลังจะกลับมาเกิดใหม่ในลัทธิบูชาไฟของข้าเป็นนอลูกพี่ลูกน้องของมันเมื่อชาติที่แล้ว ลูกพี่ลูกน้อง ต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วขึ้นอย่างไม่รู้ตัวก่อนที่จะหันมองไปยังเคอเอ๋อและพบว่าเคอเอ๋อเองก็ชักสีนั่งนางว่างปลางๆบอกให้รู้ว่านางเองก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย อย่างไรก็ตามพอได้รู้ว่าชายผู้แข่งแกร่งดุจทวยเทพนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของเคอเอ๋อเมื่อชาติที่แล้วปมคิ้วต้วนหลิงเทียนก็ค่อยๆคลี่คลายลง เพราะสำหรับคนทั่วไปเรื่องชาติที่แล้วเสมือนมายาลวงใจ แต่สำหรับเขามันคือประสบการณ์ที่เขาประสบพบเจอด้วยตัวเอง เรียกว่าไม่เพียงแต่เขาจะประสบกับตัวเองเขายังได้พบผู้ที่มีเคล็ดวิชาฝืนฟ้ากลับชาติสามวัตตะอย่างจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เขาจับพลัดจับผลูมามีชีวิตในโลกนี้อีกครั้งด้วยซ้ำด้วยเคล็ดวิชาบ่มเพาะกลับชาติสามวัตตะหลังจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดได้กลับมาเกิดใหม่เป็นรอบที่สามพลังของเคล็ดวิชาจะบรรลุถึงจุดสมบูรณ์และความแข็งแกร่งของมันย่อมสามารถไขว่คว้าได้ถึงสวรรค์ อนิจจจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเสมือนโจรปล้นผิดบ้านที่ดันเลือกร่างเขาเป็นภาชนะในการหวนกลับมาเกิด ด้วยเพราะจิตวิญญาณของเขาไม่ได้เป็นคนที่มีพื้นเพเดิมในระนาบโลกียะแห่งนี้ทำให้เขาถูกปกป้องไว้ด้วยกฎเกณฑ์ของฟ้าดินซึ่งไม่อนุญาตให้เขาถูกผู้ใดเข้าแทรกแทรกแซงทำลายวิญญาณครองร่างสุดท้ายวิญญาณของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ก็จำต้องถูกกฎแห่งระนาบโลกียะป่นทำลายสลายไปอย่างไร้หนทางต่อต้าน และเรื่องราวในวันนั้นก็เป็นดั่งจุดเริ่มต้นให้เขาเดินบนหนทางสายใหม่ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปในโลกใบนี้ เช่นนั้นเขาจึงเชื่อในเรื่องการกลับชาติมาเกิด ชายผู้นั้นแม้ปากจะบอกข้าว่าธิดาเทพเป็นลูกพี่ลูกน้อง หากแต่ยามกล่าวถึงเรื่องราวชาติกำเนิดของธิดาเทพข้าแลเห็นความปรารถนาอันล้นปรี่ว่าอยากจะครอบครองธิดาเทพในสายตาของมันชัดเจน ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังรู้สึกโล่งใจไปเปราะหนึ่งวาจาที่ถังซวนกล่าวสืบต่อออกมาก็เหมือนหมัดฮุกชกเข้าเบ้าตาเขาอย่างจัง จากสีหน้าและแววตาของมันข้าเกรงว่ามันจะมิได้เป็นลูกพี่ลูกน้องธรรมดาหากข้าเดามิผิด นอกจากฐานะลูกพี่ลูกน้องแล้ว มันยังสมควรหลงไหลและไล่ตามธิดาเทพเมื่อชาติที่แล้วอย่างหัวปักหัวปำ ครู่ต่อมาขณะเล่าสีหน้าถังซวนก็เผยให้เห็นความยินดีประการหนึ่ง ราวกับพอได้รู้ว่าภรรยาของต้วนหลิงเทียนมีผู้หมายปองไว้แล้วอีกทั้งยังเป็นตัวตนที่น่าพรั่นพรึงสุดอย่างมันก็คล้ายจะมีความสุขกับความโชคร้ายของต้วนหลิงเทียน มันหลงไหลทั้งไล่ตามเคอเอ๋อเมื่อชาติที่แล้ว สีหน้าต้วนหลิงเทียนจมลงทันใดเมื่อได้ยินคำนี้ของถังซวน ถึงแม้เขาจะกล่าวเองว่าเคอเอ๋อก็คือเคอเอ๋อชาติที่แล้วจะเป็นอย่างไรก็ช่างแต่ในปัจจุบันคือภรรยาเขาแต่พอได้ยินว่าชายผู้นั้นเคยหลงไหลในตัวเคอเอ๋อเมื่อชาติที่แล้ว เขาก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีนัก มันอุตส่าห์ถ่อมาจากระนาบเทวโลกเพียงเพื่อพูดเรื่องนี้กับเจ้า ต้วนหลิงเทียนหันไปมองถังซวนอีกครั้งและแววตาก็เยียบเย็นลงอย่างน่ากลัว ในเมื่อมันรู้แต่แรกว่าชาติที่แล้วเคอเอ๋อเป็นคนสำคัญกับมันและกำลังจะกลับชาติมาเกิดที่นี่ แล้วทำไมมันถึงไม่อยู่รอเพื่อพานางไปด้วยแต่แรกไฉนถึงทิ้งนางไว้ให้อยู่ในโลกใบนี้เพียงลำพัง เรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนไม่อาจเข้าใจได้จริงๆหากคนผู้นั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องทั้งหลงรักเคอเอ๋อจริงๆก็ไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่ไม่รอรับตัวเคอเอ๋อไป ข้าเองก็ถามคำถามนี้กับมันเช่นกัน ถังซวนกล่าวเพียงแต่มันมิได้กล่าวตอบอะไรให้ข้ากระจ่างเพียงแค่ฝากฝังให้ข้าคอยดูแลธิดาเทพให้ดี และหลังจากมอบผลประโยชน์มากมายให้ข้ากระทั่งสัญญาว่าจะมอบผลประโยชน์ให้ข้ามากกว่านี้ในภายหลัง มันก็เร่งรุดจากไปทันทีเพียงกำชับทิ้งท้ายไว้ว่าให้ข้าดูแลธิดาเทพให้ดีที่สุดและมันจักมารับ ส่วนเรื่องที่มันเป็นผู้ใดแล้วมาจากระนาบเทวโลกจริงๆหรือไม่ ตัวข้าก็มิอาจรู้ได้อย่างไรก็ตามทั่วร่างของมันให้ความรู้สึกดั่งหมอกควันเลือนรางทั้งยังสูงส่งจนข้ามิกล้าแม้แต่จะมองตรงๆ ถังซวนกล่าวออกมารวดเดียวจบ ถึงแม้ว่าวันเวลาจะล่วงเลยผ่านไปเกือบครบร้อยปีแล้วแต่พอเอ่ยถึงชายที่ไร้กาจประดุจทวยเทพอีกครั้งสีหน้าของถังซวนอดไม่ได้ที่จะหวาดกลัวยำเกรง แล้วมันบอกเจ้าไว้หรือไม่ว่ามันจะย้อนกลับมาตอนไหน สองตาต้วนหลิงเทียนทอประกายเรืองขึ้นมาวูบหนึ่งยามกล่าวคำถามนี้ออกมาน้ำเสียงยังเยียบเย็นลงอย่างไม่รู้ตัว มันมิได้ระบุวันเวลาที่จะย้อนกลับมาอย่างละเอียด ตอนที่มันจากไปเพียงกล่าวบอกเอาไว้ว่าอีกร้อยปีจะหวนกลับมา และตอนนี้มันก็จากไปเกือบครบร้อยปีแล้ว ถังซวนกล่าว ทั้งหมดมีแค่นี้ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่หวนกลับมาสงบเหมือนเดิม ทำให้ถังซวนตกใจไม่น้อย หือ ข้าถามเจ้าว่าเรื่องที่เจ้ารู้เกี่ยวกับมันทั้งหมดมีเท่านี้ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามซ้ำ ข้ารู้เพียงเท่านี้ ถังซวนพยักหน้า ถ้างั้น เพื่อเห็นแก่ที่เจ้ายอมให้ความร่วมมือแต่โดยดีข้าจะให้เจ้าไปสบาย แทบจะพร้อมกันกับที่ถังซวนพยักหน้าต้วนหลิงเทียนก็เร่งเร้าพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดออกมาอีกครั้งมวลพลังมหาศาลประหนึ่งมังกรพิโรธถูกสะกดเริ่มกู่ร้องกังวานออกมาจากฝ่ามืออีกรอบ เจ้า เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนยกมือขึ้นมาผนึกควบรวมพลังทั้งเผยจิตสังหารออกมาอย่างชัดเจนสีหน้าท่าทีถังซวนก็เปลี่ยนไปใหญ่หลวงด้วยมันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าต้วนหลิงเทียนอยู่ๆก็คิดลงมือกับมันแบบนี้โดยที่มันไม่ทันได้ตั้งตัว อย่างไรก็ตามมันถังซวนในฐานะเจ้าลัทธิบูชาไฟย่อมไม่ต่างใดจากทหารชันศึกแม้จะตกอยู่ในห้วงเวลาคับขันไม่ทันตั้งตัวแต่มันก็ปะทุพลังเซียนต้นกำเนิดชั่วชีวิตออกมาโคจรใช้ออกด้วยเวทพลังท่าร่างหมายอาศัยความเร็วเลิศล้ำหลบหนีไปทันที เฮ้อ อย่างไรก็ตามเสียงแค้นศพทเยียบหนึ่งพลันดังขึ้นผ่านให้สีหน้าท่าทีของถังซวนเปลี่ยนไปมอหัน และแทบจะเป็นวินาทีเดียวกับที่หน้าถังซวนเปลี่ยนสีมวลพลังอันยิ่งใหญ่สุดไพศาลที่เหนือล้ำยิ่งกว่าพลังที่อัดแน่นในฝ่ามือต้วนหลิงเทียนพลันปะทุโถมมาครอบงำร่างมันราวกับคลื่นสมุทรตัวมันเสมือนเรือน้อยลำหนึ่งที่จมหายไปในคลื่นสมุทรดังกล่าวทันที พลังเซียนต้นกำเนิดที่ถังซวนโคจรเร่งเร้าออกยังไม่ทันได้ขับเคลื่อนเวทพลังอันใดก็ถูกพลังดังกล่าวสะกดจนหายกลับเข้าร่างสุดท้ายพลังทั้งร่างมันก็ไม่ต่างใดจากแอ่งน้ำขังแน่นิ่งไม่ว่ามันจะพยายามโคจรขับเคลื่อนเพียงใดก็ไม่กระดิก บัดซบไฉนข้าถึงลืมมันไปได้ วินาทีนี้ถังซวนเพิ่งจะนึกออกว่าข้างกายต้วนหลิงเทียนยังมีเซียนอมตะสะเพนสี่ทันอยู่นั่นทำให้มันบังเกิดความสิ้นหวังจับใจ และวินาทีเดียวกันกับที่ความสิ้นหวังกัดกินใจของถังซวนนั้น ปง ต้วนหลิงเทียนสะบัดตบออกมาเบาๆมวลพลังมหาศาลที่คล้ายดั่งมังกรพิโรธถูกกักขังราวกับมันจะทลายโซ่ตรวนพันธนาการได้ก็ไม่ปานพุ่งทะยานออกมาจากฝ่ามืออย่างเกรี้ยวกราดหมายกลืนร่างถังซวนให้หายไปในหนึ่งคำถังซวนที่กระทั่งจะโคจรพลังยังทำไม่ได้แน่นอนว่าย่อมไม่มีทางต้านทานพลังอำนาจอันเกรี้ยวกราดนี้ของต้วนหลิงเทียนได้เลย ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวมันก็ถูกพลังของต้วนหลิงเทียนกวาดล้างจนย่อยยับไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยใดๆให้สืบสาว ถังซวนเจ้าลัทธิบูชาไฟตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนผู้รั้งอยู่ในอันดับที่สี่ของรายนามยอดเซียน ตาย ทันใดนั้นทุกผู้คนในจุดเกิดเหตุก็พากันเงียบงันไร้สำเนียง พวกมันศิษย์สาวกของลัทธิบูชาไฟได้แต่ยืนมองร่างเจ้าลัทธิของตัวตายตกไปต่อหน้าต่อตาอย่างที่ไม่อาจทำอะไรได้เลย ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่สายเกินไปที่พวกมันจะสอดมือต่อให้มีเวลามากพอให้พวกมันสอดมือแต่พวกมันก็ไม่กล้าขยับแม้แต่ก้าวเดียว ต่อหน้าครึ่งเก้าเซียนอมตะกับเซียนอมตะสะเพนสี่ทันไม่เพียงแต่พวกมันจะไม่มีปัญญาสามารถทำอะไรได้ยังจะชักนำเพศภัยหายนะมาสู่ตัวจนต้องตายเปล่า ผู้เฒ่าหัว ท่านเห็นแล้วหรือไม่ข้าฆ่าถังซวนได้แล้วข้าล้างแค้นให้ท่านได้แล้ว หลังจากกำจัดถังซวนทิ้งไปจนไม่เหลือแม้แต่ซากต้วนหลิงเทียนก็เงยหน้ามองฟ้าพร้อมเปล่งเสียงคำรามที่ราวกับจะดังสถานไปทั่วเก้าชั้นฟ้าระบายความคับแค้นที่มีในใจออกมาหมดสิ้น มาตอนนี้เหล่าคนของลัทธิบูชาไฟจึงได้ตระหนัก ที่ต้วนหลิงเทียนฆ่าถังซวนเจ้าลัทธิของพวกมันทำไปเพราะเพื่อล้างแค้น นะนั่นเป็นเสียงของผู้พิทักษ์หลิงเทียน มะมันบอกว่าฆ่าถังซวนได้แล้วถังซวนนั่นมิใช่นามของท่านเจ้าลัทธิเราหรือไร ปะเป็นไปมิได้ มันมันจะฆ่าท่านเจ้าลัทธิได้อย่างไร คนของลัทธิบูชาไฟไม่ว่าระดับสูงหรือต่ำตอนนี้อดไม่ได้ที่จะบังเกิดความรู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว มะมันคงมิใช่ผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้จริงๆหรอกนะ หากมันเป็นผู้สืบทอดนามหมอกพิรุณผู้นำของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้จริงๆด้วยความแค้นและความเกลียดชังที่หยั่งรากลึกมานาน ข้าเกรงว่าวันนี้มันคงไม่ปล่อยลัทธิบูชาไฟเราไปง่ายๆแน่ มะมันคงไม่เข่นฆ่าพวกเราที่เป็นศิษย์ลัทธิบูชาไฟกระมัง เหล่าผู้ที่เห็นถังซวนถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาพอดึงสติกลับคืนมาได้ก็พากันมองไปยังร่างต้วนหลิงเทียนทันที สายตาของพวกมันตอนนี้ฉายถึงความตื่นตระหนกขลาดกลัวออกชัด เมื่อได้เห็นเจ้าลัทธิบูชาไฟอย่างถังซวนตกตายลงด้วยน้ำมือของต้วนหลิงเทียนเหล่าคนของลัทธิบูชาไฟทั้งผู้พิทักษ์ทั้งสี่ก็ได้แต่หันไปมองต้วนหลิงเทียนด้วยใบหน้าเปี่ยมกังวล ตอนนี้พวกมันได้แต่ภาวนาว่าขอให้ต้วนหลิงเทียนอย่าได้เป็นผู้สืบทอดนามหมอกพิรุณทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งอันเป็นผู้นำของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้จริงๆเลย หาไม่แล้วด้วยความแค้นทั้งความเกลียดชังระหว่างสองขุมพลังที่มีมายาวนานนับหมื่นปีเกรงว่าลัทธิบูชาไฟของพวกมันคงไม่รอดพ้นน้ำมือผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ไปง่ายๆแน่ บรรยากาศเหนือฟ้าเงียบงันไปพักใหญ่ ลองต้วนหลิงเทียนไม่พูดสักคนก็ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะผายลม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการหรูเยี่ยนจะเป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟคนใหม่ ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็ปริปากกล่าวคำออกมาอีกครั้งและวาจาแรกที่กล่าวออกก็คือการแต่งตั้งเจ้าลัทธิบูชาไฟคนใหม่ ยังแต่งตั้งให้การหรูเยี่ยนพี่สาวฝาแฝดของภรรยาเขาเป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟคนใหม่ ฮะข้าเหรอข้าเนี่ยนะ การหรูเยี่ยนตะลึงค้างตาโตยกมือชี้ตัวเองอย่างงงๆขวับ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  ทันใดนั้นเหล่าคนของลัทธิบูชาไฟทั้งหลายก็หันขวับไปจับจ้องการหรูเยี่ยนเป็นสายตาเดียวกันเรียกว่านางกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนทันที หากพวกเจ้ามีใครไม่พอใจหรือไม่เต็มใจอะไร ก็พูดออกมาได้เลย เสียงต้วนหลิงเทียนยังคงดังสืบต่อ ไม่เต็มใจ ไม่พอใจ ได้ยินคำถามนี้ของต้วนหลิงเทียนเหล่าคนของลัทธิบูชาไฟก็ได้แต่เผยยิ้มขื่นขมออกมา ได้เห็นพลังฝีมืออันร้ายกาจขอบเขตครึ่งเก้าเซียนอมตะของต้วนหลิงเทียนอีกทั้งยังมีเซียนอมตะเสเพลสี่ทันที่อยู่ข้างกายต้วนหลิงเทียนตอนนี้ต่อให้พวกมันไม่พอใจคำตัดสินของต้วนหลิงเทียนมากแค่ไหนแต่จะให้พวกมันกล้าพูดออกมาได้อย่างไร เอาละดูเหมือนว่าจะไม่มีใครไม่พอใจหรือไม่เต็มใจอะไร ถ้างั้นก็เอาตามนี้ หลังจากนั้นไม่ทันที่ใครจะได้พูดอะไรออกมาต้วนหลิงเทียนก็กล่าวสรุปออกมาเองนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการหรูเยี่ยนจะเข้ามานั่งเก้าอี้เจ้าลัทธิบูชาไฟแทนถังส่วนที่ตกตายไป นี่ ข้าข้าไม่ไหวหรอก ตอนนี้เองการหรูเยี่ยนก็เพิ่งจะดึงสติกลับมาได้สำเร็จ ตอนนี้สีหน้าท่าทีนางไม่เหลือความเย็นชาปานถือดีอะไรสืบไปมองแล้วยังไม่ต่างอะไรจากสาวน้อยขลาดกลัวเสียขวัญไม่มั่นใจในตัวเองนางหนึ่งเห็นชัดว่านางถูกคำตัดสินอย่างกระทันหันของต้วนหลิงเทียนทำให้ขวัญหนีดีฝ่อแล้วจริงๆจะให้นางเป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟเนี่ยนะ นางจะไปเป็นไหวได้ยังไงเล่า ไม่ต้องห่วงหน่ายังไงก็มีผู้พิทักษ์ทั้งสี่คอยช่วยเหลือเจ้าอยู่ดีแค่นี้ก็มากพอให้เจ้านั่งเก้าอี้เจ้าลัทธิบูชาไฟได้สบายๆแล้ว ต้วนหลิงเทียนหันไปมองการหรูเยี่ยนพลางกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงธรรมดาราวพูดถึงดินฟ้าอากาศ และไม่รอให้การหรูเยี่ยนโต้แย้งอะไรต้วนหลิงเทียนก็หันไปมองถามผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของลัทธิบูชาไฟทันทีผู้พิทักษ์ทั้งสี่เองก็ไม่มีอะไรขัดข้องสินะ ใช่ ไม่มี สื่อเฟิงหงอหวินและเหลิงอิงแม้ในแววตาทั้งสามจะฉายแววซับซ้อนแต่ก็เร่งพยักหน้ารับคำต้วนหลิงเทียนออกมาทันทีกระทั่งเหลิงอิงที่เคยอคติที่สุดแต่หลังจากที่ได้เห็นพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนมันก็แลดูว่านอนสอนง่ายไม่ต่างใดจากลูกแมวเหมียวแสนเชื่อง สำหรับชิงหัวนั้นเป็นธรรมดาที่ไม่มีอะไรขัดข้อง เดิมทีมันก็เป็นอาจารย์ของการหรูเยี่ยนอยู่แล้วที่สำคัญยังเห็นการหรูเยี่ยนไม่ต่างอะไรจากลูกสาวแท้ๆต่อให้ไม่มีคำขู่ของต้วนหลิงเทียนมันก็ยินดีช่วยสนับสนุนการหรูเยี่ยนอย่างเต็มกำลัง เยี่ยนเอ๋อเจ้านับว่ามีน้องสาวอันประเสริฐนัก ชิงหัวไม่ใช่คนเขลามันย่อมรู้เป็นธรรมดาว่าไฉนบุญถึงหล่นทับการหรูเยี่ยนแบบนี้ได้ทั้งหมดเพราะต้วนหลิงเทียนเห็นแก่หน้าภรรยา จึงพยายามส่งเสริมพี่สาวฝาดของภรรยาให้ได้ดีพอคิดถึงตรงนี้ชิงหัวก็ได้แต่ลอบทอดถอนในใจเบาๆแต่แน่นอนว่ามันย่อมมีความสุขกับการหรูเยี่ยนจากใจ เพราะมันรู้ดี ในเมื่อต้วนหลิงเทียนพูดออกมาแล้วคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นแน่นอน ถึงแม้ว่าต้วนหลิงเทียนจะเพิ่งประกาศถอนตัวออกจากลัทธิบูชาไฟก็ตามที เพราะต่อให้ต้วนหลิงเทียนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลัทธิบูชาไฟอีกต่อไป แต่อาศัยพลังฝีมือส่วนตัวกับพลังอันน่ากลัวของเซียนอมตะเสพลสี่ทันข้างกายอยากจะยึดครองลัทธิบูชาไฟตอนไหนก็ได้ ในโลกนี้ต้องเป็นผู้เข้มแข็งจึงจะได้รับการเคารพแต่หมัดใครใหญ่กว่าคือคำพูดสุดท้าย ค่ะ ในขณะที่การหรูเยี่ยนอ้าปากคิดกล่าวอะไรบางอย่างต้วนหลิงเทียนก็พูดแทรกขัดคำนางออกมาก่อนตำแหน่งเจ้าลัทธิบูชาไฟเจ้าก็เพียงรับเอาไว้ก่อนหลังจากนี้หากเจ้าไม่อยากเป็นจริงๆเจ้าก็แค่ส่งมอบมันให้คนที่เหมาะสมเท่านั้น นอกจากนี้ในลัทธิบูชาไฟก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ผู้พิทักษ์ทั้งสี่ที่จะคอยสนับสนุนเจ้าข้าจะให้ข้ารับใช้ทั้งสองของการหรูเยี่ยนคอยดูแลคุ้มครองและช่วยเหลือเจ้าอีกแรง ต้วนหลิงเทียนกล่าวถึงตรงนี้ก็หันไปมองเฉินอี้หรูค่อยเอ่ยถามออกมาเสียงเบาซานเตาข้าให้คนของเจ้าทั้งสองมาคอยติดตามดูแลพี่สาวฝาแฝดของภรรยาแบบนี้เจ้าขัดข้องอะไรหรือไม่ นายท่านลอซานเตาเล่นแล้ว ไหนเลยซานเตาจะมีใดขัดข้องได้ เฉินอี้หรูเร่งส่ายหัวไปมาเร็วรี่ก่อนที่จะหันไปมองชายวัยกลางคนทั้งสองด้านหลังเอ่ยออกเสียงเข้มพวกเจ้าทั้งสองกล่าวคำสาบานต่อทันสวะเก้าเก้าเก้าเสียว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจักยึดถือแม่นางหรูเยี่ยนเป็นเจ้านาย เมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกฐานะการหรูเยี่ยนว่าเป็นพี่สาวฝาแฝดภรรยาออกมาเฉินอี้หรูจึงตระหนักได้ทันทีว่าก่อนหน้าเป็นมันเข้าใจผิดไปอีกฝ่ายไม่ใช่นายหญิงอันเป็นสตรีของนายท่านมันจึงเปลี่ยนคำเรียกหาการหรูเยี่ยนให้เหมาะสม ขอรับนายท่าน ต่อหน้าคำสั่งของเฉินอี้หรูไม่ว่าจะเป็นชายวัยกลางคนร่างกำยำบึกบึนหรือชายวัยกลางคนผอมสูงปานลำไผ่ย่อมไม่กล้าละเลยเร่งรับคำและกล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าเรื่องยอมรับการหรูเยี่ยนเป็นเจ้านายทันที แม่นางหรูเยี่ยน ตอนนี้เองเฉินอี้หรูก็หันไปมองการหรูเยี่ยนด้วยรอยยิ้มพลางกล่าวเสียงสุภาพ ข้ารับใช้ทั้งสองของข้าหนึ่งในนั้นแม่นางเคยเห็นมันลงมือแล้ว พลังฝึกปรือของมันคือเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนและห่างจากการบรรลุถึงเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนอีกแค่ครึ่งก้าวเท่านั้น อีกไม่กี่ปีย่อมสามารถทะลวงผ่าน ส่วนอีกคนนั้นเป็นเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนอยู่แล้ว คำของเฉินอี้หรูย่อมเป็นการแนะนำพลังฝีมือของชายวัยกลางคนทั้งสองให้การหรูเยี่ยนรับทราบสุดท้ายยังกล่าวออกมาอีกว่าด้วยพลังฝีมือของพวกมันน่าจะพอช่วยเหลือแม่นางการหรูเยี่ยนได้บ้าง เซียนสวรรค์แปดเปลี่ยน เซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยน วาจาที่เฉินอี้หรูกล่าวออกมาอย่างไร้เรื่องราวนั้น มันดังประหนึ่งฟ้าร้องในหูของคนลัทธิบูชาไฟที่อยู่ณที่นี้ทุกคนทั้งหมดยังอดไม่ได้ที่จะอึ้งไปพักใหญ่ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนกับเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนกลายเป็นข้ารับใช้ที่หยิบยื่นให้กันง่ายๆนี่พวกมันไร้ค่าขนาดนั้นเชียวหรือ ต้องทราบด้วยว่ากระทั่งผู้พิทักษ์ลัทธิบูชาไฟที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างซือเฟิงพลังฝึกปรือยังมีแค่เซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนเท่านั้น ส่วนตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนนั้นหลังจากที่เจ้าลัทธิอย่างถังซวนตกตายไป ในลัทธิบูชาไฟก็ไม่เหลือตัวตนระดับนี้อีกแล้ว ทว่าตอนนี้การหรูเยี่ยนที่อยู่ๆก็กลายมาเป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟคนใหม่อย่างที่ไม่มีใครทันตั้งตัวกลับได้ค่ารับใช้ที่มีพลังฝึกปรือเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนกับเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนมาอยู่ในปกครองทั้งคู่ไม่ว่าใครก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้พิทักษ์สื่อเฟิงเลย ที่ผ่านมาไฉนข้าไม่เคยได้ยินเรื่องราวของคนทั้งสองนั่นเลยดูเหมือนว่าทั้งคู่จักมิเคยปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนมาก่อน คนของลัทธิบูชาไฟหลายคนได้แต่กล่าวกระซิบคุยกันขณะมองไปยังชายวัยกลางคนทั้งสองด้านหลังเฉินอี้หรู ตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์แปดเปลี่ยนกับเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนนั้นไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณชนก็แล้วไปแต่ถ้าหากเปิดตัวออกมาแน่นอนว่าย่อมมีชื่อติดอันดับต้นๆในรายนามยอดเซียนทันที ก่อนหน้าตัวตนที่ไร้กาจที่สุดสี่อันดับแรกในรายนามยอดเซียนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่บรรลุถึงเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนทั้งสิ้นไม่มีเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนคนที่ห้าด้วยซ้ำวันนี้ข้ารู้สึกเสมือนรายนามยอดเซียนมันไม่ได้เรื่องอย่างไรไม่รู้ แถมไม่มีความน่าเชื่อถือเอาเซาไม่นับเป็นอะไรหากไม่รวมตัวตนขอบเขตเซียนเอ็มตสพลไว้ในนั้นเพราะในแดนดินผู้ที่รู้เรื่องนี้สมควรมีน้อยคนแต่นี่กระทั่งเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนกับเก้าเปลี่ยนบางคนยังไม่ปรากฏชื่อในรายนาม นั่นสิตอนนี้ยอดฝีมือมากมายกำลังยืนอยู่ต่อหน้าเราแท้ๆกระทั่งเซียนสวรรค์แปดเปลี่ยนกับเก้าเปลี่ยนอย่างทั้งสองยังมิมีผู้ใดรู้จักเช่นนั้นไม่รู้ยังมียอดฝีมือระดับนี้ที่เร้นกายอยู่อีกมากมายเท่าไหร่ รายนามยอดเซียนมันก็เท่านั้น ในขณะที่เหล่าสมาชิกของลัทธิบูชาไฟกำลังสนทนากันถึงเรื่องนี้พวกมันก็ตัดสินใจกันแล้วว่าต่อไปจะไม่อุดหนุนรายนามยอดเซียนอีกเพราะพวกมันรู้สึกว่ารายนามยอดเซียนนั้นไม่อาจบอกอะไรได้เลย แต่พวกมันก็ไม่เคยลองคิดอีกมุม หากยอดฝีมือคิดเร้นกายอย่างฤาษีคนทำรายนามยอดเซียนจะมีปัญญาหาพบหรือไม่ ในเมื่อผู้จัดทำรายนามยอดเซียนไม่อาจหาข่าวคราวตัวตนเหล่านั้นได้เพราะอีกฝ่ายไม่เคยปรากฏตัวลงมือทำอะไรแล้วพวกมันจะจัดอันดับพลังฝีมือได้อย่างไร ผู้พิทักษ์หลิงเทียน ตอนนี้เองผู้พิทักษ์ชิงหัวก็ถูกผู้พิทักษ์อีกสาม คนรวมหัวกันผลักไสออกมาให้เป็นคนกล่าวถามต้วนหลิงเทียนเมื่อครู่ท่านบอกว่าท่านเป็นผู้สืบทอดหมอกพิรุณทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้นั่นล้อกันเล่นใช่หรือไม่ คำถามนี้ไม่ใช่คำถามในใจของผู้พิทักษ์อีกสามคนเท่านั้นยังเป็นคำถามในใจของมันอีกด้วย อย่างไรก็ตามผู้พิทักษ์อีกสามคนย่อมไม่สะดวกกล่าวถามต้วนหลิงเทียนด้วยตัวเอง จึงได้แต่โยนหม้อก้นดำใบนี้มาให้ชิงหัวแบกเพราะอย่างไรชิงหัวก็มีฐานะเป็นอาจารย์ของพี่สาวฝาแฝดภรรยาต้วนหลิงเทียนเช่นนั้นต้วนหลิงเทียนย่อมไม่ละเลยคำถามของชิงหัวแน่ ขวับขวับขวับ พอคำถามนี้ดังออกจากปากชิงหัวทุกสายตาของคนลัทธิบูชาไฟที่ลอยล่องบนฟ้าก็หันขวบไปจับจ้องต้วนหลิงเทียนทันที เพราะพวกมันเองก็สงสัยในเรื่องนี้กันอยู่ไม่น้อย ผู้พิทักษ์หลิงเทียนสมควรกล่าวล้อเล่นใช่หรือไม่หากเป็นผู้สืบทอดหมอกพิรุณจริงย่อมหมายความว่าเป็นผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ด้วยความเครียดแค้นชิงชังระหว่างเจ็ดทวาราเที่ยงแท้กับลัทธิบูชาไฟหากผู้พิทักษ์หลิงเทียนเป็นผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้จริงย่อมคิดทำลายล้างลัทธิบูชาไฟเราให้สิ้นซากแน่ ข้าเองก็คิดว่าผู้พิทักษ์หลิงเทียนสมควรล้อเล่นมากกว่า เพราะยังแต่งตั้งแม่นางการหรูเยี่ยนให้เป็นเจ้าลัทธิบูชาไฟคนใหม่อยู่เลย นั่นหมายความว่าในใจย่อมไม่คิดทำลายล้างลัทธิบูชาไฟเรา แล้วไหนเลยจะเป็นผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ไปได้ ใช่หากเป็นคนของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้จริงอาศัยพลังฝีมือไร้กาจนั่นกับพลังอันน่ากลัวของอาวุโสเซียนอมตะสเพนสี่ทันด้านหลังย่อมเป็นเรื่องง่ายที่จะลบลัทธิบูชาไฟเราให้หายไปจากแดนดิน ฟังจากเสียงกระซิบคุยกันของเหล่าศิษย์อาวุโสของลัทธิบูชาไฟแล้วเห็นชัดว่าพวกมันไม่คิดว่าต้วนหลิงเทียนจะเป็นผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้จริงๆล้อเล่นหรือ ได้ยินคำถามของชิงหัวต้วนหลิงเทียนได้แต่ส่ายหัวไปมาเบาๆค่อยกล่าวออกด้วยน้ำเสียงจริงจัง ข้าต้วนหลิงเทียนคือผู้สืบทอดหมอกพิรุณทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งผู้นำแห่งเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ สำหรับเรื่องที่ไฉนข้าถึงละเว้นลัทธิบูชาไฟนั้นข้าย่อมมีเหตุผลส่วนตัวของข้า อีกทั้งวาจาก่อนหน้านี้ของข้าก็ยังมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าต้วนหลิงเทียนได้ถอนตัวออกจากลัทธิบูชาไฟและไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับลัทธิบูชาไฟอีก วาจาไม่กี่คำของต้วนหลิงเทียนไม่เพียงยืนยันฐานะผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้แต่ยังประกาศเจตนารมณ์ชัดเจน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาไม่ถือว่าเป็นคนของลัทธิบูชาไฟอีกแล้วและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลัทธิบูชาไฟอีก สิ้นคำประกาศของต้วนหลิงเทียนหลายคนอดตกใจไม่ได้ ผู้พิทักษ์หลิงเทียนเป็นคนของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้จริงๆหรือ ไม่ใช่แค่คนของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ในเมื่อสืบทอดนามหมอกพิรุณทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้มาย่อมหมายความว่าเป็นผู้นำของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้อีกด้วย หากข่าวเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปข้าเกรงว่าทั่วทั้งภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าต้องถึงการสถานครั้งใหญ่อีกแล้วใช่หรือไม่ ในขณะที่เหล่าคนของลัทธิบูชาไฟได้แต่สูดลมหายใจเข้าด้วยความตื่นตระหนกพวกมันก็พากันจินตนาการถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ว่าทันทีที่เรื่องนี้แพร่กระจายออกไปหลักก็ผู้คนทั้งภูมิภาคเบื้องบนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าคงต้องแตกตื่นกันยกใหญ่แน่